สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Chanel Learning Online หรือว่าห้องเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวโปรแกรม AutoCAD นะครับ และที่จะข้ามไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการสร้าง Template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ ผมอธิบายแบบนี้นะครับ Template เก็บค่าเริ่มต้นเปรียบเหมือนกับอะไร เปรียบเหมือนกับห้อง shop shop หนึ่งนะครับ ซึ่งใน shop นั้นน่ะซึ่งในห้องนั้นเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือที่เราปรับแต่งไว้ใช้งานสำหรับหน้างานนั้นๆนะ อันนี้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ทีนี้ข้อดีของการสร้าง Template เก็บค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็คือการสร้าง Template เนี่ยมันจะสามารถเอาเครื่องมือไปใส่ไว้ในนั้นได้เลย แล้วสามารถหยิบจับดึงออกมาใช้ได้เลย ไม่ต้องปรับแต่งใหม่ ไม่ต้องเอาไปใส่ใหม่ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างที่เอาไปใส่ในนั้นแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ผมจะไปที่ Annotate ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ตัวหนังสือนะครับ ในนี้ก็สามารถที่จะตั้งเอามาใช้ได้เลย ตัวถัดมาก็คือในเรื่องของ Dimension นะครับเนี่ยฮะก็จะเห็นแบบนี้เนาะถัดไปก็คือในเรื่องของ Multi Leader นะก็คือตัวชี้บอกแล้วก็พิมพ์เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีตารางนะครับ และยังมีอะไรอีกที่สำคัญ layer ด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมี layer อื่น ๆ ที่ใส่เข้าไปมันก็จะ standby ไว้แล้วก็ดึงออกมาใช้ได้เลย อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่า Template เก็บค่าเริ่มต้นสำคัญมากนะครับ ดังนั้นใครที่เป็นผู้ใช้งานมือใหม่ฝึกใช้งานหรือปรับจาก AutoCAD ตัวอื่น ๆ ไปเป็นโปรแกรมอื่น ๆ ก็จำเป็นจะต้องเข้าใจในเรื่องของการสร้าง Template เก็บค่าเริ่มต้นด้วยนะครับอ่ะโอเคเนาะตัวนี้เข้าใจแล้วนะครับว่า Template สำคัญอย่างไร ทีนี้เราไปลงรายละเอียดนิดนึงว่า Template เก็บค่าเริ่มต้นเนี่ย โดยปกติมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องเข้าใจ อย่างแรกก่อนนะครับ สมมุติว่าเรามาที่หน้าต่างการใช้งานตัวแรกเลยเนี่ย เปิดเข้ามาตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AutoCAD เวอร์ชัน2024 2025 นะครับ เราจะเห็นมันจะจัดกลุ่มด้านขวามือไว้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้รวมถึงผลิตภัณฑ์ของ Autodesk ด้วยนะ พวก Revit พวกอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ตรงนี้ฮะ มันจะมีหัวข้อให้เราเลือกตั้งว่าจะ Standby Template อะไรมาใช้งานนะครับ ดูแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้สั้นๆก่อน จากนั้นก็เดี๋ยวจะไปให้ดูว่าการเอาเครื่องมือต่างๆ ไว้ใช้งานเนี่ย มันก็เอามาใส่แบบง่ายๆได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาที่หน้าต่างตัวนี้ นี่นะครับ กระดาษนะครับ A0 ถึง A4 ตัวนี้เป็น Template ครับ Template ซึ่งต่อท้ายสังเกตดูนะ มันจะมีคำว่า DWT นะครับ DWT อันนี้ผมสร้างไว้นะครับ Template ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นนามสกุล DWT ไม่ว่าจะถูกสร้างมาจาก DWG ก่อนก็ช่างแต่เวลาเอาไว้ในโปรแกรม มันจะต้องเป็น DWT ดูแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมไปที่ Open ครับกด Open นะ จะสังเกตว่าถ้าเปลี่ยนนามสกุลตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้นะครับ มาที่ DWT จะเห็นนี่ครับ Template ใน AutoCAD LT AutoCAD LT จะมีน้อยกว่านี้ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่ามีการสร้าง template ต่างๆ ไว้ในนี้เพื่อเอาไว้ใช้งานตามหน้างานต่างๆ เห็นไหมครับยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นสำหรับงานโยธาสถาปัตย์งานอาคารพาณิชย์นะครับ อาคารพาณิชย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีการสร้างไว้ในนี้นะครับ จากนั้นก็ดึงเอาไปใช้งานได้เลยผมให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ โดยปกติถ้าสมมติว่าเรามีนะครับ template ที่อยู่ในนี้แล้วเราอยากเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วให้โปรแกรมมันเปิด template ที่ตั้งค่าไว้ได้เลยทำได้ไหมดูแบบนี้นะ ดูแบบนี้นะครับ ผมจะกดเครื่องหมายบวกนี่นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะ เทียบเท่ากับการเปิด new drawing ผมกดเข้าไปนะครับ จะเห็นหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมาหน้าต่างนี้คืออะไร หน้าต่างนี้ก็คือ template เก็บค่าเริ่มต้นที่โปรแกรมกำหนดมาให้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ACAD ISO หรือ AutoCAD ISO นั่นแหละ ถ้าเป็น LT ก็จะเป็น AutoCAD LT ISO นะ ทีนี้ไปดูกันก่อนนะ ลองพิมพ์ OP OP นะครับ กด Enter ไป เราเข้าไปดูหลังบ้านกันนิดนึง มาที่หัวข้อนะครับ ไฟล์ กดไปนะครับ คลิกซ้ายที่หัวข้อไฟล์นะครับ แล้วมาที่หัวข้อ Template Setting ครับลองดับเบิลคลิกตรงนี้ นี่นะครับ จะเห็นว่าเขาจะตั้งค่าไว้นะครับ default template file name for qnew นะ ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไป เนี่ยครับ จะเป็นตัวนี้เลย คือส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตัวที่ standby จะเป็นตัวนี้ ถ้าเราดับเบิลคลิกลงมาตรงลูกศรนี่นะ เห็นไหม นี่นะครับ ผมจะตั้งค่าเป็น ACAD ISO นี่ผมตั้งค่า ACAD นะ ผมกด Open ครับ ปัง ผมก็กด Apply ผมกดโอเคออกไป ดังนั้นทุกครั้งที่มีการเปิดนะครับ New Drawing มันก็จะ Standby Template ISO ตรงนี้ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ดังนั้นจุดนี้สำคัญนะ ถ้าใครเปิด Template ISO ขึ้นมา แล้วคุณเขียนตัวนี้นะครับ คุณเขียนสี่เหลี่ยม คุณเขียนอะไรก็ช่างนะครับ เข้าไปแล้วอย่าไปกด save หรือเซฟทับเข้าไปที่ template เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเซฟเข้าไปที่ไอตัว ACAD ISO ของคุณ ดังนั้นก่อนจะเซฟงานเล่นให้แก้ไขชื่อซะหรือกดไปที่ Save As ใช่ไหมครับ คุณก็แก้ไขชื่อไป ว่าคุณจะแก้ไขชื่อเป็นอะไรนะครับ ตรงนั้นนะ โอเคผมปิดออกไปก่อนนะ ทีนี้มาดูกันนะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า ถ้าเราอยากจะตั้ง template เก็บค่าเริ่มต้นของเราออกมาใช้งานเลย ก็เหมือนเดิมครับ พิมพ์ OP ก่อน เข้าไปย้อนดูนะครับผมก็จะไปที่ template นะครับ แล้วก็ไปที่ default template แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ นี่นะ แล้วผมก็จะตั้งนะครับ template ที่มีชื่อว่า A0 ถึง A4 กด Open ไป Apply ไป กดโอเคไป ทีนี้มาดูนะครับ ทุกครั้งที่ผมเปิด New Drawing กดไปนะครับ โปรแกรมก็จะรันค่าขึ้นมาแบบนี้ครับ มีกระดาษให้เลือกต่างๆ อยู่ในนี้ เห็นไหมครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ template ที่ผมจะใช้เขียนและนะครับ เมื่อผมเขียนผมก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ที่ผมใส่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวหนังสือนะครับ Dimension นะครับ Multi Leader นะครับ รวมถึงในเรื่องของ Layer นี่ที่ผมใส่เข้ามาไว้ในนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสำคัญจริงๆ ทีนี้ยังไม่จบนะ เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนิดนึง โดยส่วนใหญ่แล้วในส่วนของไอ้ตัว template เนี่ย นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับ ในกรณีที่มันยังอยู่ในตัวโปรแกรม ยังอยู่ในตัวโปรแกรมเอาผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะ ACAD ไม่ใช่ 4 A0 ถึง A4 ผมปิดออกไปนะครับ ทีนี้ผมจะตั้งค่าใหม่สมมุตินะครับ ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ ผมไม่ได้ไปเซต อะไรต่างๆนะ มันเป็น new drawing แบบนี้ ผมอยากเอากระดาษมาไว้ในหน้านี้ นะกระดาษที่มีการตั้งค่าแล้วเนี่ยมาไว้ในหน้า layout เนี่ยทำอย่างไร ก็ทำได้เลยโดยไปดึงเอาจากตัว template เก็บค่าเริ่มต้นตัวเมื่อกี้แหละ โดยเลื่อนมองมาที่ layout นะครับ ไปที่ from template ครับ แล้วก็ไปที่ จำได้ใช่ไหมครับ A0 ถึง A4 กด Open ขึ้นมา แล้วผมเลือกเอาเฉพาะ A4 หน่วยเป็นเมตรอยู่ไซส์นี่นะฮะ A4 หน่วยเป็นเมตรกดโอเคไป โปรแกรมจะเอากระดาษตัวนั้นมาให้ ใช้งานตัวเดียวเลย นะครับ ดังนั้น จะเห็นข้อดีของการสร้าง template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะตั้งเขาเป็น new drawing หรือไม่ตั้งให้เป็น new drawing ก็ช่างนะครับ ก็สำคัญมากนะครับน้องๆ ทีนี้อย่างที่บอกไปนะอ่ะผมให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเริ่มสร้าง template เก็บค่าเริ่มต้น เราจะเอาอุปกรณ์ต่างๆ ไปใส่ไว้อย่างไร เอาไปใส่ไว้อย่างไรนะ สมมุตินะครับ ผมจะเปิดไฟล์ new ขึ้นมาผมจะเปิดไฟล์ new ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นผมเซตค่าตัวนี้ก่อนเนาะ OP ให้มันตั้งค่าเป็นนะครับ ในส่วนของ template เก็บค่าเริ่มต้นก่อน ก็คือเลือกใช้เป็น ACAD ISO นี่นะฮะ กด Open ไป Apply กดโอเคไป ทีนี้ผมจะใช้ไฟล์นี้เลยนะ ทดลองในการสร้าง template เก็บค่าเริ่มต้น ผมกดเลยครับหนึ่งครั้ง นะครับ ชื่อนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมพิมพ์ชื่อนะครับ ไปที่ไฟล์ save as ก่อน save as ก่อนนะครับ อันนี้เซฟเป็นนะครับ เราเซฟเป็นชื่อสำหรับ DWG ก่อน เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เซฟ ผมแนะนำให้เซฟไว้ใน ได้ดี นะครับ ไว้ในได้ดีนะ นี่นะครับ ผมก็ใส่ไว้เป็น นะครับ template นะครับ เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ ภาษาไทยเลยนี่แหละ โอเคนะครับ จากนั้น save เลย นะครับ กด save ไว้ เอาไว้ในไดดีก่อนนะครับ template เก็บค่าเริ่มต้น โอเคเนาะ จะเห็นว่าทุกอย่างเป็นค่า default หมดเลยในนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ทีนี้เริ่มจากอะไร ผมมี dimension annotation scale เนี่ย dimension setting ของผมเนี่ยอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของ multi leader อยู่นี่นะครับ สองตัวนี้ นะครับ ใครที่รับชมอยู่ใน Chanel Learning Online ทางฝั่งของ YouTube หรือว่าเพจห้องเรียนออนไลน์ทางฝั่งของ Facebook ถ้ายังไม่มี Dimension Annotation Scale แล้วก็ MLD เนี่ยนะครับพิมพ์ 9 เข้ามานะครับพิมพ์ 9 เข้ามา เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เงื่อนไขแค่นี้สำหรับใครที่อยากจะได้ 2 ไฟล์นี้นะครับ โอเค ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่า template เก็บค่าเริ่มต้นตัวนี้ผมเน้นในการสร้างนะครับ เขียนงานสายโยธาสถาปัตย์ซึ่งมันก็จะมีนะครับสเกลแบบขยายอัตราส่วน1ต่อ25 20 25 นะครับ แล้วก็ 50 75 100เอาแค่นี้นะ เอาตัวนี้ก่อน Dimension เราไปดูก่อนนะครับ ผมไปที่ Annotate ตอนนี้ Dimension ผมมีอยู่แค่ 3 ตัวนี้ ผมจะเอาเพิ่มเข้ามา ทีนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาเราไปเอา Dimension เพิ่มเข้ามา มันมีบางตัวติดเข้ามาด้วยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมจะเอาจะเป็นด้านถึงด้านนะครับนี่ฮะด้านถึงด้านมันจะมีด้านถึงด้าน center ถึง center เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ผมเอาตัวนี้ก่อน 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ซึ่งเป็นด้านถึงด้านนะครับ แค่นี้ครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl C กดปุ่ม Ctrl C จากแป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ไปที่ Template เก็บค่าเริ่มต้น จากนั้นกดปุ่ม Ctrl V คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมชิ้นงานจะเข้ามา delete ทิ้งไป นะครับ จากนั้นไปดูที่ Dimension ครับ Dimension เข้ามาแล้ว นี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆเห็น จากนั้นนะครับเราก็จะ save template ตัวนี้นะฮะ กด save นะครับ อันดับแรกคือกด save as ไว้ก่อน มันก็จะไปอยู่ในไดดีนะครับ ในกรณีนี้ผมไม่ไปพูดถึงการสร้าง layer นะ น้องๆหลายคนคงทราบดีว่าการสร้าง layer จะสร้างยังไง ดังนั้นแล้วแต่สายงานของเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็สร้างเก็บไว้แล้วกัน รวมถึง ตัวหนังสือนี่นะครับ ใครไม่รู้วิธีการสร้างตัวหนังสือนะครับ เข้าไปดูใน Chanel Learning Online ได้ นะครับ เข้าไปดูได้นะ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะครับ โอเค ผมปิดออกไปนะครับ จากนั้นเมื่อทุกอย่างผมได้ครบมาหมดลองดูอีกสักหนึ่งตัวดีผมจะเอา MLD มา MLD ผมก็จะใช้เหมือนเดิมครับ ไปที่ตรงนี้ผมจะเลือกใช้ 20 นี่นะครับ 50 75 อ่ะ100 ด้วยแล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ Ctrl C นะครับ ไปที่ Template เก็บค่าเริ่มต้น Ctrl V นะครับ วางไว้ครับ ก็จะเข้ามา delete ทิ้งไปเลย อ่ะ เราไปดูที่ครับว่ามันเข้ามากี่ตัว นี่นะครับ ก็จะเข้ามาประมาณนี้นะ โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จปุ๊บ กระดาษถ้าจะสร้างนะครับ หรือถ้าจะเอาเข้ามา ผมมีกระดาษตัวนี้ไว้ให้นะ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ วิธีการเอากระดาษเข้ามาก็ง่าย ๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆน้องๆต้องเข้าใจก่อนนะ คือไปดูในห้องเรียนออนไลน์ก่อนมีวิธีการสร้างกระดาษให้อยู่ แต่ถ้ากรณีนี้คือจะเอาออกมา standby ไว้ง่ายๆเลยจะทำอย่างไร โอเค ผมปิดตัวนี้ไปกันนะครับ ผมไปที่ template เก็บค่าเริ่มต้นของผมทำเหมือนเดิมครับ ผมคลิกขวาไปที่ template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ ก็ไปเลือกเอากระดาษออกมาอ่ะสมมติว่าผมจะเอา A4 ถึง A0 ถึง A4 กด Open ไป ผมเอาแค่แผ่นเดียวนะ เป็นตัวอย่าง มันก็จะมาตรงนี้ให้นะครับผม ดังนั้น หมายถึงอะไร template เก็บค่าเริ่มต้น A0 ถึง A4 ตรงนี้เพื่อนๆน้องๆต้องเอาไปใส่ไว้ในโปรแกรมให้มันเป็น template ก่อน ค่อยดึงออกมาได้นะ ไม่งงนะ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้แหละ ทีนี้เมื่อได้ทุกอย่างครบตามที่ผมต้องการ ผมกลับไปที่หน้า Home นะครับ ให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรเขียนอยู่ในพื้นที่นี้ ห้ามเขียนอะไรในพื้นที่นี้นะฮะ โอเค จากนั้นก็ไปที่ไฟล์นะครับ Save As นะครับ อันเนี้ยเราจะเซฟนะครับในส่วนของ drawing template กดเข้าไปครับ โปรแกรมจะพามาที่หน้านี้เลย นี่นะครับ แล้วจากนั้นเรากดเซฟเข้าไปนะครับ กดเซฟเข้าไป ผมไม่กดนะ อันนี้คือผมเซฟไว้เยอะแล้ว ผมไม่กดกดเซฟเข้าไปนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้ง ถ้ามันขึ้นเป็นหน้า dialog เป็นหน้าต่างอะไรต่างๆ ให้กดเนี่ยก็กดโอเคไป ทีนี้ทำให้แน่ใจว่ามันอยู่ในนี้แล้วนี่นะครับ เมื่อเซฟเข้าไปมันก็อยู่ในนี้พวกนี้ทั้งหมดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เราก็จะมี template ที่อยู่ในตัวโปรแกรม template ที่อยู่ในตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะต่อท้ายด้วย DWT ทีนี้เมื่อตรงนี้เสร็จนะครับน้องๆก็กดเซฟทับกลับเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กด save as เนี่ยคือปกติไอ้ตัวนี้นะฮะเวลาน้องๆ save as เนี่ยมันก็จะมาเก็บที่ตรงนี้นะครับ มันจะมาเก็บที่ตรงนี้ ไม่ควรเลือกเปลี่ยน DWT หรือ DWG จากตรงนี้ เพราะไม่งั้นโปรแกรมมันจะสลับกัน กรณีของการเซฟ template เก็บค่าเริ่มต้นมาที่ตรงนี้นะครับ เรามาที่ Save As ตรงนี้ฮะ แล้วก็ไปที่ Drawing Template แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆน้องๆอาจจะยาวแต่ผมอยากให้ทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับมือใหม่ แล้วก็ใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ template เก็บค่าเริ่มต้น อย่าลืมนะครับ การสร้าง template นี้สามารถที่จะเก็บ dimension เก็บทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดึงออกมาใช้งานได้เลยนะครับผม ใครที่สนใจในส่วนของตัวโปรแกรมลิขสิทธิ์แท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AutoCAD AutoCAD LT นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีข้อมูลให้ติดต่อนะครับ ในส่วนของตอนท้ายวิดีโอนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สเรียนเขียนแบบต่างๆ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ครับผม